พี่บ้าวกินไหมครับ แกงหมูกับ แกงหมูกับกัวหมูนะ มันนะ
อย่างเดียวนะคะ
อย่างเดียว
สี่สิบจ้ะ
แล้วก็คั่วหมูหน่อเรียง อันนี้แกงคั่วหมูหน่อเรียงครับอันนี้
ดูก่อนได้ค่ะ
หมูห้าสิบบาทครับ รอยเดียวกับพี่บ้าว
สั่งได้เลยค่ะ
ที่เลือกทิปนะจ๊ะ อ่ะที่เลือกไม่ต้องทอนครับวะ ครับผมตักให้นะพี่ ไก่กรอบกันอะไรดีครับ
ไม่ต้องทอนเรื่องจริง
ไก่กรอบกันอะไรดีพี่เลือกก่อนเลย อะไรเพิ่มไหม
ขอบคุณค่ะ
แล้วของคุณป้า
กี่อย่าง
ผมพี่อย่างเดียวใช่ไหม
ซอสมะขามอย่างเดียว
น้ำอย่างเดียวนะ ของน้ำอย่างเดียวนะห้าสิบบาทจ้ะ
สี่สิบจ้า ขาหมูผัดเผ็ดปลาดุก
อ่ะทอนให้พี่เอาห้าสิบบาทด้วย
จ้า นี่ทอนหกสิบค่ะ
อาจารย์สองอย่างนะครับ
ทอนห้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบบาทครับอาจารย์